สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้ำอ้อยแล้วก็พี่ฟ้าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษส่งท้ายปีนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะให้พี่ฟ้าแนะนำโปรโมชั่นเด็ดๆส่งท้ายปีให้กับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
แล้วเจ้าตัวนี้นะคะกระบะ X Series นะคะ โปรพิเศษของปีนี้จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้า ค่ะ ส่วนลดพิเศษนะคะ ลูกค้าสนใจทดลองขับได้ที่ Isuzu ศาลาสาขาสันทรายค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
ค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ น้ำอ้อยขอให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะแล้วฟ้านะคะขอขอบคุณลูกค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่ไว้วางใจพี่ฟ้ากับน้ำอ้อยนะคะ ให้ดูแลตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทุกผู้ทุกคนนะคะ ฟ้าขอขอบคุณค่ะ ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจน้ำอ้อยกับพี่ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.